วิเคราะห์บอลวันอังคารที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2565 กับเฮงบอลเต็งนะครับ วันนี้เฮงเลือกในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก 2022/2023 มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันทั้งหมด 8 คู่นะครับ ก็เป็นตัว VIP ระดับ 4 ดาว 1 คู่และ VIP ระดับ 5 ดาวอีก 1 คู่นะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่ VIP ครับก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ Line @เฮง789 หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ คู่แรกวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างดินาโม ซาเกร็บพบกับเชลซีนะครับราคาบอลเปิดมาให้ ทางฝั่งเชลซีครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่ที่ 2 คู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเก้นครับราคาบอลก็เปิดมาลูกควบลูกครึ่งเช่นเดียวกันครับ ถัดมาครับ คู่ที่ 3 คู่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับพบกับยูเวนตุสครับ ราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งเช่นเดียวกันครับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อนะครับ คู่ถัดมาคู่ที่ 4 ครับคู่ระหว่างเซบีย่าครับ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็ราคาบอลเปิดมาให้ทางฝั่งแมนซิตี้ต่ออยู่ 1 ลูกครับ คู่ที่ 5 ครับคู่ระหว่างเซลติกพบกับราชันชุดขาวเรอัล มาดริดครับ ราคาบอลเปิดมาให้เรอัล มาดริดต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่ 6 ครับคู่ระหว่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานครับราคาบอลเปิดมาให้ทางฝั่ง AC มิลานต่ออยู่ครึ่งลูกครับ คู่ที่ 7 ครับคู่รองสุดท้ายครับคู่ระหว่าง RB ไลป์ซิกพบกับซัคตาร์โดเนตราคาบอลเปิดมาให้ทางฝั่ง RB ไลป์ซิกต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งควบ2นะครับ และคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างเบนฟิก้าพบกับมัคคาบี้ไฮฟาครับราคาบอลเปิดมาให้ทางฝั่งเบนฟิก้าต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะ 8 คู่วันนี้นะครับจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามกันต่อ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก รอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับก็ คิกออฟเวลา 5:45 น.ครับคู่ระหว่างดินาโม ซาเกร็บครับ พบกับเชลซีนะครับราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเชลซีต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ในกลุ่มนี้ครับก็จะมีเรดบูลล์ ซัลซ์บวร์กครับเชลซีเอซีมิลานและดินาโม ซาเกร็บนะครับ ก็ในส่วนของผลงานการพบกันครับคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ ส่วนฟอร์ม 10 นัดหลังสุดครับเรามาดูกันที่ดินาโม ซาเกร็บกันก่อนเลย 10 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นครับ ก็ชนะ 8 ครับเสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็ เอาชนะริเยกาในรังของตัวเองมาได้นะครับในศึกโครเอเชียดิวิชั่น 1 นะครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ 80% ครับชนะราคา 70% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 80% นะครับก็ถือว่ากินราคาอยู่นะครับสำหรับ ดินาโม ซาเกร็บครับ ในส่วนของศึก UCL ครับรอบคัดเลือกที่ผ่านมาก็ 4 นัดครับเก็บชัยไปได้ 3 และแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับก็คือนัดที่พบกับโบโดกลิมนะครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 5 เสมอ 2 และแพ้ 3 นัดนะครับนัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ครับ ด้วยสกอร์2-1 นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 22.22% และอัตราเคลมสูงอยู่ที่ 55.56% ครับ มาดูในส่วนของ UCL ครับ เชลซี ฤดูกาลนี้เพิ่งได้เข้ามาเล่น UCL นะครับเลยไม่มี สถิติของ UCL นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับดินาโมซาเกร็บได้ 27 เสีย 12 ผลต่างประตู 15 ลูกครับส่วนเชลซีครับ ได้ 14 เสีย 15 ผลต่างประตู -1 ครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ดินาโมซาเกร็บกินราคาอยู่ 2 นัดเสีย 3 นัดครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีครับกินราคา 1 นัดเสีย 4 นัดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับทั้งดินาโมซาเกร็บและเชลซีสูงทั้งหมดเลยครับ 5 นัดหลังสุดครับคือยิงเยอะจริงๆครับยิงเยอะเสียเยอะครับ ก็ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งดินาโมซาเกร็บ line up ยังไม่มานะครับต้องไปติดตามต่อ ก่อนเตะ 15 นาทีนะครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีครับคาดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับก็น่าจะมา ในระบบ 4-3-3 ครับเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่ครับ3ประสานแนวรุกก็มีหน้าเป้าเป็นราฮิมสเตอร์ลิงครับ มีคริสเตียนพูริสิตครับแล้วก็ เมสันเมาส์ก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับไม่งั้นก็ฮาคิมซีเยกนะครับ <coughs> ก็ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับ คู่แรกของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งรอบคัดเลือกครับไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มนะครับเพราะว่าแบ่งกลุ่มไปแล้วตอนนี้เป็นรอบคัดเลือกแล้วนะครับ นัดแรกครับเฮงยังมองว่าเชลซีครับ พวกเขามาเล่นที่โครเอเชียนัดแรกแบบนี้พวกเขาต้องพยายามเก็บชัยให้ได้ก่อนครับเพื่อนัดถัดไปกลับเล่นในรังก็จะได้ เล่นอย่างสบายๆครับขอแค่ชนะก็พอแต่นัดนี้ครับเฮงมองว่า 1 ลูกสำหรับเชลซีมีอย่างแน่นอนครับต้องไปกัดฟันต่อลุ้นเม็ดที่ 2 เพื่อจะให้ กินเต็มนะครับไม่งั้นจะเสียครึ่งครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้นะครับคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ FC โคเปนเฮเก้นครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทั้งฝั่งดอร์ทมุนด์ครับต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับ ก็ในส่วนของกลุ่มนี้ครับก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีเซบีย่าครับมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และโคเปนเฮเก้นครับถือว่าแข็งอยู่พอสมควรนะครับกลุ่มนี้ คู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับมาดูผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของดอร์ทมุนด์กันก่อนเลยนะครับดอร์ทมุนด์10 นัดหลังสุดครับชนะ 6 เสมอ 1 และแพ้ 3 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ครับด้วยสกอร์1-0นะครับ อัตราชนะที่ 60% ครับชนะราคา 44.44% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 44.44% เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง FC โคเปนเฮเกนนะครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 6 เสมอ 1 และแพ้ 3 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะ ซิเคบอกมาได้ครับในรังของตัวเองครับด้วยสกอร์1-0นะครับสำหรับ FC โคเปนเฮเกนนะครับ อัตราชนะที่ 60% ครับชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% เช่นเดียวกันครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ โบรุสเซดอร์ทมุนด์ครับได้ 18 เสีย 10 ผลต่างประตู 8 ลูกครับส่วนโคเปเฮเกนครับได้ 19 เสีย 14 ผลต่างประตู 5 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปราคาลูกครึ่งแบบนี้ครับ ทางฝั่งดอร์ทมุนด์5นัดหลังสุดครับกินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดครับส่วนทางฝั่ง โคเปเฮเกนครับราคานี้เปิดมาแค่ 4 นัดล่าสุดนะครับกินราคา 3 ครับเสีย 1 นัดนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับ ทางฝั่งดอร์ทมุนด์สูง 2 นัดต่ำ3 นัดครับเช่นเดียวกันกับ FC โคเปเฮเกนครับสูง 2 นัดต่ำ3 นัดเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ ทางฝั่งโบรุสเซดอร์ทมุนด์ครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับ ก็น่าจะ เปิดเกมรุกใส่ FC โคเปนเฮเกนนะครับแต่ก็ต้องแพ็กเกมรับอยู่พอสมควรครับหน้าเป้า 2 ตัววันนี้ก็น่าจะเป็น อองโตนี่โมเจสครับของคู่ราชข่ายกับจูเลียนบันนะครับโดยมีแดนกลางที่คอยประสานงานก็เป็นมาโก้รอยนะครับ ส่วนฝั่ง FC โคเปนเฮเกนวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าจะเป็นอันเดรียส คาเนริอุสนะครับ ก็ในส่วนของคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้นะครับเฮงยังเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่เจ้าทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ พวกเขามีคลาสบอลมีมาตรฐานบอลที่ดีกว่าโคเปนเฮเกนอยู่พอสมควรนะครับและ นัดแรกนัดนี้ได้เล่นในรังด้วยก็น่าจะเก็บชัยจาก FC โคเปนเฮเกนได้ไม่ยากครับ ก็ 2 ประตูมีอย่างต่ำแน่นอนครับ รอลุ้นประตูที่ 3 ประตูที่ 4 ตามมาเพื่อหวังสกอร์สูงไปด้วยครับ เฮงฟันธงไปที่ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 3 ของเฮงวันนี้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับขยับมาคิกออฟเวลาตี 2ตรงนะครับ ก็คู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเจ้ามาลายยูเวนตุสนะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับ ก็ในกลุ่มนี้ครับก็มียูเวนตุสครับมีปารีสแซงต์แชร์แมงมีเบนฟิก้าและมีมัคคาบี้ไฮฟานะครับก็ น่าจะโดนยับเลยครับสำหรับมัคคาบี้ไฮฟา ก็ในส่วนของคู่ที่ 3 ของเฮงวันนี้นะครับเป็นตัว VIP ครับ ระดับ 4 ดาวนะครับก็สามารถไปติดตาม ไปทราบไปพูดคุยติดตามทัศนะกันต่อได้ที่ Line @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 4 ของเฮงวันนี้ในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่ระหว่างเซบีย่าครับ ต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็สำหรับคู่นี้ครับเคยพบกันมา 2 ครั้งเท่านั้นครับก็ในศึก UCL นี่แหละครับ ก็เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยไปได้ทั้ง 2 นัดเลยนะครับสกอร์สูงทั้ง 2 นัดเลยครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่างเซบีย่ากันก่อนเลย เซบีย่า 10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับเก็บชัยได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเสมอ 3 และแพ้ถึง 5 นัดเลยทีเดียว นัดล่าสุดโดนบาร์เซโลนาครับถล่มในรังของตัวเองไปถึง0-3 เลยทีเดียวนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 20% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดถือว่าดุดันร้อนแรงจริงๆครับ นัดล่าสุดครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับแอสตันวิลล่าครับด้วยสกอร์1-1ครับแต่นัดก่อนหน้านั้นครับถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึง6-0เลยทีเดียวนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงที่ 60% ครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับเซบีย่าได้ 12 เสีย 17 ผลต่างประตูลบ5ครับส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้ 27 เสีย 13 ผลต่างประตู 14 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปราคานี้ย้อนหลังครับ ราคา 1 ลูกแบบนี้เซบีย่าไม่กินราคาเลยนะครับสำหรับ 5 นัดหลังสุดครับมีเจ้า 3 นัดแล้วก็เจ๊ง 2 นัดครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อาการเดียวกันครับราคาเปิดมา 1 ลูกแบบนี้ก็เจ้าไป 4 นัดเจ๊ง 1 นัดครับไม่กินราคานะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ3ครับเซบีย่าสูง 2 นัดต่ำ 3 นัดครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ สูง 3 นัดต่ำ 2 นัดนะครับ ก็ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางฝั่งเซบีย่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่พอสมควรแต่ก็ไม่น่าจะทำได้ครับก็น่าจะโดนแมนซิตี้ขึงเกมใส่เลยนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 แผนการเล่นเดิมครับหน้าเป้าก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับฝั่งซ้ายจะเป็นฟิลโฟเดนฝั่งขวาเป็นเบอร์นาโดซิลวานะครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้ฟอร์มพวกเขากำลังร้อนแรงอยู่จริงๆเลยครับถึงแม้ว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกนอกบ้านจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่นัดนี้เป็นนัดแรกในศึก UCL ก็ต้องเน้นอย่างแน่นอนครับเฮงขอวิเคราะห์ไปที่ ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งลูกมีแน่รอลุ้น วิเคราะห์บอลคู่ที่ 5 ของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่ระหว่าง เซลติกครับเปิดเซลติกพาร์คต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัล มาดริดครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเรอัล มาดริดครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะตัว VIP คู่นี้ครับเป็นตัว VIP ระดับ 5 ดาวเลยนะครับเฮงมั่นใจสุดๆเลยนะครับคู่นี้ก็ อยากทราบทรรศนะก็ไปติดตามกันต่อครับที่ LINE @เฮง789 หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้า วิเคราะห์บอลคู่ที่ 6 ของเฮงวันนี้นะครับยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับ คู่ระหว่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานนะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง AC มิลานครับต่ออยู่ปปนะครับ ก็มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับในทุกรายการครับ สำหรับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง 8 นัดเลยทีเดียวนะครับ ไม่เสมอใครเลยและแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นนะครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ต่อสตวมการ์ดครับ2-1ครับและอีกนัดหนึ่งก็แพ้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับด้วยสกอร์2-3นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 80% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 30% นะครับสำหรับ เรดบูลล์ ซัลซ์บวร์ก 10 นัดหลังสุดครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง AC มิลานครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการครับเก็บชัยไปได้ 7 เสมอ 2 และแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้น นัดที่แพ้ก็แพ้ต่อ ซาเลโกเซก TE นะครับก็เป็นศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับด้านนั้นก็พ่ายแพ้ไป3-2นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 70% ครับชนะราคา 70% และอัตราเกมสูงที่ 60% ครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กได้ 24 เสีย 6 ผลต่างประตู 18 ลูกครับส่วนทางฝั่ง AC มิลานครับ ได้ 27 ประตูเสีย 10 ประตูครับผลต่างประตู 17 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาปอปอแบบนี้ เร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กกินราคา 2 นัดเสีย 3 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับเช่นเดียวกันกับ AC มิลานครับ กินราคา 2 นัดเสีย 3 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครบ 3 ครับเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กสูง 2 นัดต่ำ 3 นัดครับส่วนทางฝั่ง AC มิลานครับสูง 3 นัดต่ำ 2 นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับที่คาดว่าจะลงสนามครับทางฝั่งเรดบูลซัลซ์บวร์กยังไม่มานะครับรายชื่อตัวผู้เล่น ต้องไปติดตามรอก่อนเตะประมาณ15นาทีครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง AC มิลานครับก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับหน้าเป้าก็ยังคงเป็นคนเดิมครับโอลิเวียชิลูครับ ฝั่งขวาจะเป็นจูเนียร์ เมสเซียสนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นราฟาเอลเลอานะครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าผู้มาเยือนอย่าง AC มิลานครับนั่นนี่เป็นนัดแรก ของ UCL ในปีนี้ด้วยพวกเขาต้องเน้นอย่างแน่นอนครับจะพยายามเก็บชัยเหนือเรดบูลซัลซ์บวร์กไปให้ได้ครับ แย่สุดก็เสียครึ่งครับสำหรับ AC มิลาน5เจ้านะครับแต่เฮงมองว่า AC มิลานน่าจะพยายามเก็บชัยในนัดแรก จากเรดบูลซัลซ์บวร์กไปให้ได้ก่อนครับเฮง วิเคราะห์บอลคู่ที่ 7 ของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่รองสุดท้ายแล้วครับในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับ คู่ระหว่างอาร์เบไลซิกครับเปิดเรดบูลอารีนาต้อนรับการมาเยือนของ FC ซักตาโดเนตนะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดไม้ทางฝั่งอาร์เบไลซิกครับต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับ ก็ในส่วนของผลงานการพบกันครับคู่นี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับในทุกรายการครับ ขยับมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่าง RB Leipzig กันก่อนเลย RB Leipzig 10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 3 เสมอ 3 และแพ้ถึง 4 นัดเลยทีเดียว นัดล่าสุดครับก็ไปพ่ายต่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาถึง 4-0 เลยทีเดียวครับนัดนั้นสู้ไม่ได้เลยครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ 30% ครับชนะราคา 30% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 70% นะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง FC ซักตาโดเนตครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 4 เสมอ 4 และแพ้ 2 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เอาชนะรุกวินนิกี้มาได้ครับด้วยสกอร์0-1 นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 14.29% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 42.86% นะครับสำหรับ FC ซักตาโดเนตครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ RB Leipzig ได้ 21 เสีย 21 ผลต่างประตู 0 ครับส่วน FC ซักตาโดเนตครับได้ 19 เสีย 16 ผลต่างประตู 3 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้ RB Leipzig สูง 2 นัดต่ำ 3 นัดครับส่วน RFC ซักตาโดเนตก็เช่นเดียวกันครับ สูง 2 นัดต่ำ 3 นัดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับถือว่าเยอะเลยทีเดียว ทางฝั่ง RB Leipzig สูง 3 นัดต่ำ 2 นัดครับเช่นเดียวกันกับ FC ซักตาโดเนตครับสูง 3 นัดต่ำ 2 นัดเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับทางฝั่ง FC ซักตาโดเนตรายชื่อยังไม่มานะครับก็ต้องไปติดตามรอกันต่อนะครับ ส่วนทางฝั่ง RB Leipzig ครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 ครับ ก็หน้าเป้าจะเป็นติโมเวนเนอร์ครับ ส่วนกลางรุกก็เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้นะครับเฮงยังเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่อาร์เบไลซิกครับกระทิงดุแห่งเยอรมันนะครับสำหรับอาร์เบไลซิกครับ ก็น่าจะเก็บชัยใน FC ซักตาร์โดเนตไปได้อย่างสบายๆครับไม่ยากอย่างแน่นอนครับ2ประตูมีอย่างต่ำครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับในศึก ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่ระหว่างเบนฟิก้าครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ มัคคาบี้ไฮฟานะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเบนฟิก้าครับต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ10 นัดหลังสุดนะครับ เบนฟิก้าครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาดูดีเลยครับ ชนะทั้ง 10 นัดเลยนะครับไม่เสมอไม่แพ้เลยครับอัตราชนะที่ 100% ครับ กินราคาสูงถึง 70% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 70% ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างมัคคาบี้ไฮฟาครับ10 นัดหลังสุดของเขาก็ดูไม่แย่ครับ เก็บชัยไปได้ 6 เสมอ 3 และแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 70% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ เบนฟิก้าครับได้ 28 เสีย 7 ผลต่างประตู 21 ลูกครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างมัคคาบี้ไฮฟาครับได้ 22 เสีย 10 ผลต่างประตู 12 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้ เบนฟิก้ากินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับส่วนทางฝั่ง มัคคาบี้ไฮฟาครับราคานี้เปิดมาแค่ 3 นัดเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุดนะครับก็ กินราคา 3 นัดครับเสีย 1 นัดนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกครับ ทั้งเบนฟิก้าและมัคคาบี้ไฮฟาครับสูง 1 นัดต่ำ 4 นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับทางฝั่งมัคคาบี้ไฮฟา รายชื่อตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับ ทางฝั่งเบนฟิก้ามาแล้วครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ หน้าเป้าจะเป็นกอนซาโร รามอสครับฝั่งขวาจะเป็นเดวิดเนเรสแคมโพสครับฝั่งซ้ายจะเป็นราฟาเอลดาซิวานะครับ ก็ในส่วนของคู่สุดท้ายของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับเฮงยังเชื่อมั่น เชื่อใจไปที่ผู้มาเยือนอย่างเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าครับจะเก็บชัย ใน นัดที่ 11 ต่อไปได้ครับและกินราคาด้วยครับ2ประตูมีแน่นอนเป็นอย่างต่ำครับ รอลุ้นเม็ดที่ 3 เม็ดที่ 4 เพื่อสกอร์ไหลครับถ้าสกอร์แรกมาไวก็ไหลอย่างแน่นอนครับเฮงเชื่อมั่นเชื่อใจไป สรุปทรรศนะวันอังคารที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2565 กับเฮงบอลเต็งนะครับ ในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ครับ คู่แรกครับคู่ระหว่างดินาโม ซาเกร็บพบกับเชลซีครับเฮงเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่เชลซีครับ คู่ถัดมาครับคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับโคเปนเฮเก้นครับเฮง มั่นใจไปที่เจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับ คู่ที่ 3 ครับคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับยูเวนตุสครับคู่นี้เป็นทรรศนะ VIP 4 ดาวครับ ไปติดตามกันต่อที่ไลน์นะครับ ถัดมาครับคู่ที่ 4 คู่ระหว่างเซบีย่าพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเฮงเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่ ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่ที่ 5 ครับคู่ระหว่างเซลติกพบกับเรอัล มาดริดครับคู่นี้เป็นทรรศนะ VIP ระดับ 5 ดาวเฮงมั่นใจสุดๆในคู่นี้นะครับก็ไปติดตามกันต่อที่ไลน์นะครับ คู่ที่ 6 ครับคู่ระหว่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กพบกับ AC มิลานครับเฮงเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่ทีมเยือนอย่าง AC มิลานครับ คู่ที่ 7 ครับคู่ระหว่าง RB ไลป์ซิกพบกับซัคตาร์โดเนตครับเฮงมองว่า RB ไลป์ซิก ยิงเกินราคาอย่างแน่นอนครับและคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายท้ายสุดครับ คู่ระหว่างเบนฟิก้าพบกับมัคคาบี้ไฮฟาครับเฮงมั่นใจไปที่ เจ้าถิ่นเจ้าบ้านอย่างเบนฟิก้าครับ ก็ในส่วนของทรรศนะวันนี้ตัวฟรีของเฮงมีเท่านี้นะครับก็ไปติดตามกันต่อได้ที่ไลน์ @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆ